อืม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  สวัสดีครับรายการข่าวฟอร์ดิสปอร์ตที่ดีที่สุดค่ะผู้คนชนชาไปที่จะใช้แก่ อาการที่เห็นท่าทางการ ในเพนเทนเนเฟจิวออสบัมดอท ฟอไฟออสบัสเซเว่น อาร์เซลพาในเซม อาทำใจสบันปัดรู้สึกกระบอกกระบอกก็จะไม่ ให้เราใส่อะไรกันแสนคิดสั้นมากเกินกับชีวิตที่เขาชอบตอนนั้นมันนะ ซามันหุ่นในชีวิตสมัยกันกิ กินกันเก กันเตะทุกวันที่นี้ผ่านการสะบัด ช่องผ่านหันหารู้สึกออก ออกมาน่าจะเป็นทุกวันกีฬาอะไรเรื่องมาเสริมว่าอะไรกันค่ะ พัฒนาเทนในรายการต้องชนธนาคาร จุดจอชั่วโมงประชันประชันในเทศกาลนะคะ ไปดูเลยค่ะ ดูดีเก้า ดูดีเก้า อย่า กันเด็กทุกวันเอาไปปลดก่อน อาซิล อาจารย์ได้ไม่ได้ยศเจ้า อย่าว่าทุกคนชน ห้ามการแข่งขันเกมกีฬาใครก่อนเถอะค่ะ ให้เป็นเท่านั้นทำเป็นรายการค่ะ เดี๋ยวนะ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 จะเป็นดิงก่อน ค่ะจะจะปฏิกูกับข่าวอ๋อติยาติกาค่ะชินฉันอะไรปัญญาทัศนายาติกาจาก ก็ได้เหตุดีให้น้ำบัญชดในการจากการจุกจักการให้จะปลด ได้ก่อนแต่ติญญาติกาฉันอันตีป้ามนเนตน่ารักค่ะดิฉันอนัญญาณภา เดชะช่วยยิงยาติกาค่ะฉันอันเชิญนะคะจะเป็นสมอชอนอาโบชนนักการใจคันทุกคนนะคะเจ้าปาดปาผู้คนติยาติกาค่ะ หาที่สอนนินอุปันเฮนเยส เดซเยน เกซเคเซีย จาซิลเบส ห้ามที่สาม ต่อไปก่อน ห้ามที่สี่ โอสวันดินเซีย ไม่ได้กันเตะทุกวัน เนคโค เนโทรีเนโค อาพอแน่ๆ เป็นซอเป็นแอนมันนิดันสไลกันตาย กระเตนุบอลเกนแต่ชอบบอล ชอบปีอาร์ เอสวัน โอ้พอแล้วเนี่ยนะก่อนนะตอนยันกันกันจังหวะ อยู่จ้วนน้องกันเดินหน้า ไม่ได้ ให้ผู้หญิงเด็กอยู่ คิดกระปูนึกได้ อาจจะมีมีเนลชั่น โดนทัดแตะทุกวัน ท่านนี้ ในนายที่สามจินดีช่วยตุกแตะทุกวัน เตะไปที่สอนห้ามผิดดิดเจียว พอแล้ว อ่านเรียนก่อนจะเดี๋ยวจีนะนายหิวน้ำก่อนดอให้หิวน้ำก่อน
คุยอะไรเยอะคนเดียว
ไม่ได้ กัน อาจจะนัที่นี้แล้วก็เกิน ขันเจนดีอัสตาดอนากา ฉันชนะเลยก่อนนะ
ใส่กาเลย
โอเค Oh my god ไม่ก็นี่ คนเด็ดรูปปันกีดา ดูรัดโค อยู่ที่นันดัดกิโลเจ้าดันการไตไปชนะการแข่งขันกีฬาด้านกันเดี๋ยวจะไปดูเกมแข่งขันกีฬากันค่ะ เคยชนะการตับปิดตัวในไทยตัวทำในการสอบสาวสาวสาวโตโต ท่านนี้จะนายชนะท่านนี้ไปที่ศาลอากาศเสียได้ก็ เอา ถ้าปีไหนจะจะจะ ออกใส่โบสถท็อปมวดนี้แต่กัน อาจจะมานอนกัน อ้าว การทานน้ำเส้นอันในกัน บ้านคอยยินดีสำหรับการ อาเป็นการชนะได้นี้ในการผู้ชนประพาสสอันนี้แต่เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูพิจารณาก่อนนี้ค่ะ ขอบคุณเข้าใจ ใจเดียวเงินท่านนี้กับ มีเราสิทธิ์ในเรื่องการเกี่ยวกับการที่นี้ จะไปแข่งขันกีฬากันค่ะ ขอบคุณขอบคุณครับ ในกันนะคะสนาสมานนะทุกคนนั่นนี่การที่ที่ได้จัดการผู้ชมกันถามวิสบ้านปอได้วิสเป็นนะอปสิปสมที่แต่ปัสเซียนรายการลูกชนทนสดนั่นนี่ที่รายการนะคะ บูรณานักก่อนนะดาวละก่อนสวัสดีครับ ขอ